ว่าชัด สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนเพจนะครับต้องขอบคุณนะครับ ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินชมรมกู้ภัยพระเจ้าศรีโสพลมหาลัยราชภัฏสารคามนะครับ กู้ภัยอโศกนะครับ อันนี้อโศกที่ไหนครับเนี่ยอโศกร้อยเอ็ด อโศกที่ไหนนะครับ
อโศกกันทรวิชัยครับ
โอ้ครับผม อโศกเข้าหลังคู่เลยอโศกเข้าหลังคู่เลย นั่นแหละครับอโศกตัดหลังไว้คู่กับพี่ตั้มเลยครับ เอาหมวกออกให้เด็กหน่อยครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับถ้าโทรศัพท์ต้องออกห่างๆนะครับ
มาแล้วให้เอาขึ้นรถ502ไว้สัก3-4 ขวดลืมเลย
ตอนนี้สารคาม14แล้วครับปู่ครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย
เอาแมทให้ผมด้วยเขาถวายแมท
ออกครับเหรียญออกครับ
ยกถวายครับ
จับก่อนจับก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนอันนี้
เอาแมท
ในรถมีหยิบเลย
ใช่เนี่ยผมจะเดินแจกหน้าอาแมทมา คนข้างหน้าบางคนนั่งไม่มี
แจ๋วเลยป๋า นันโทนะครับมาจากด่านขุนทด ขออนุญาตเอาผ้าออกก่อนนะครับผ้าออก ยายยกไหวยายยกเลยครับ สาธุครับสาธุจับไว้ก่อนคอแล้วค่อยวางตรงนี้จับไว้ด้วยครับจับไว้ด้วยจับไว้ด้วยครับ ยกไหวยกรอเลยนะครับยกรอเลยยกนมเลยครับยกนมรอเลยครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นเลยครับยกไหวไหม
ไม่จับนะครับไม่จับนะครับ ขออนุญาตเอาสมุดออกก่อนครับสมุดเอาออกก่อนครับ หมวกครับหมวกถอดหมวกด้วยครับ
นั่งลงครับนั่งลงถ่ายครับนั่งลงถ่ายครับ นั่งลงถ่ายนะครับ เอาขยับเข้ามาเลยครับ ขาเลยครับขาเลยรวม ครับ ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม เงยหน้าเลยครับเงยหน้าเลย เอาผ้าออกนะครับ ใครมีผ้าไว้ด้านหลังเลยนะครับ
ถวายนี่ค่ะ
สอนไว้ครับสอนไว้สอนไว้สอนไว้ ครับ
ขาวเลยครับ ขาวเลย ใกล้ครับใกล้ นะใกล้หน่อยครับครับขอบคุณครับมาลูกมามาลูก ยกเลยครับยกเลยยกถวายแล้วครับ ก่อนน้ำ
ขออนุญาตโมโหนะครับอาสาด้านหน้าที่แจ้งว่ามีพระ4รูป
ได้นะครับต้องขวด
ขอ รบกวนช่วยเช็คนะครับพระ มีรูปละกี่พรรษาครับ
ยกน้ำไว้เลยครับขอบคุณครับ
อาสาในขบวนนะครับอาสาในขบวนเคลียร์สะพานลอยด้วยนะครับเคลียร์บนสะพานลอยลงมาด้วยนะครับ อาสาครับอาสาในขบวนนะครับน้องอาสาในขบวนเคลียร์สะพานลอยด้วยนะครับมีคนยืนนะฮะ
นะครับพระ ที่พระสงฆ์ที่อยู่มี13 11แล้วก็สามเณรแล้วก็1 พรรษาครับ
สองข้อความครับ61ครับ61กำนันครับผมเตรียมผ้าไตรไว้ให้4ชุด ให้น้องช่วยถือเลยครับอยู่ด้านหน้า4ชุดด้านหน้ามีพระ4องค์ อาสาครับอาสาใกล้เคียงสะพานลอยนะครับบอกพี่น้องประชาชนอยู่บนสะพานลอยลงก่อนนะครับ
28ครับแจ้งว่า8ไปยังอาสานะครับ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆนะครับสาธุครับ พี่ ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะสี่ชุดอยู่หน้ารถ
ครับ
เดี๋ยวพี่เป็นคนถวายเพราะพี่เป็นกำนันพี่เหมาะสุด ผมเป็นลูกบ้านบ้านลูกบ้าน
ยกเลยครับยกเลยครับ ยกครับยกยกยก ยกเลยครับยกเลย
ตังเก็บครับตังเก็บ กำนันตังหลุด300ขออนุญาตสอบถามครับคุณครูโรงเรียนอะไรครับ ตรงไหนครับ ครับผมเดี๋ยวเอาน้ำให้1คันรถปิกอัพนะครับ
โรงเรียนบ้านอะไรครับ
โรงเรียนบ้านบ่อใหญ่
โรงเรียนบ้านบ่อใหญ่นะครับ
รถน้ำในขบวนนะครับรถน้ำในขบวนมีน้ำ1รถปิกอัพไหมครับ ขออนุญาตสอบถามครับรถปิกอัพในขบวนมีน้ำสัก1คันรถไหมครับ
ยังไม่เต็มครับมีเต็ม1คันออกไปแล้วไม่รู้ไปไหนครับ
ประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับประชาสัมพันธ์คันที่เต็มแล้วนำส่งโรงเรียนบ้านบ่อใหญ่1คันรถครับ
ให้6ล้อไปได้ไหมครับ6ล้อเต็มแล้วครับ
6ล้อเอาให้พูนๆเลยนะครับเอาให้ล้นๆนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคามครับ
ทราบครับทราบ
ลองประสานรถปิกอัพคันที่เต็มแล้วนะครับนำ25โรงเรียนบ้านบ่อใหญ่นะครับ
แต่ยังไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้เอาขึ้น6ล้ออย่างเดียวเลยครับ
ทราบถ้าช่วงนี้ตัด ขอตัดสัก1ปิกอัพเพื่อนำส่งโรงเรียนบ้านบ่อใหญ่ก่อนนะครับ
ทราบครับทราบ
1ปิกอัพครับ
ขออนุญาตครับน้ำที่
ครูครับ
เมื่อสักครู่นี้
ครูครับ ครูครับ ผมเอาน้ำให้โรงเรียนนี้1ปิกอัพครับ ครับ ที่นักเรียนมาเมื่อกี้ครับ1ปิกอัพครับ
หนึ่งครับไม่รู้แต่ตรงไหน
นั่งลงครับนั่งลงถ่ายนะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เห็นแจ้งมาอยู่ก็ตัดเข้ามาในขบวนแล้วก็ขนขึ้นขนขึ้นแล้วก็ออกไปเลยครับ
ของหน่วยงานไหนครับของหน่วยงานไหนฝากดูแลกันด้วยนะครับ
ไม่สอบแต่นะครับเพราะว่าสงสัยไม่ติดวิทยุด้วย
ฝากพี่น้องกู้ภัยเราช่วยดูแลกันนะครับประชาสัมพันธ์กันครับ น้ำจะได้กระจายให้ทั่วถึงนะครับจะได้ไม่ทับซ้อนกันครับ61ทุกสถานีครับ
รบกวนครับน้ำนะครับยกขึ้นเลยครับ
และการผู้ใดอนุญาต แจ้งขบวน ไปจอดส่งน้ำไปจุดนะครับ รถน้ำบาดเจ็บฉุกเฉินค่อยๆทยอยกันไป
นั่งตรงๆครับจับน้ำยกน้ำครับจับน้ำยกน้ำครับ ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำ ยายจับน้ำครับจับน้ำ ยกนมขึ้นมาด้วยครับนม
นาวาสีบอลเงินแคปรถของใครครับ
เช็ครถน้ำเลยครับว่ารถน้ำของใครเข้ามา ไม่เนี่ยมันมีรถใครเสียบเข้ามาอีกคันแล้ว ไม่ มันมีเสียบถ้าไม่ใช่ของเราเนี่ย ตัดออกก่อนเลย ส่วนมากที่มัน
สีบอลเงิน
หมวกครับหมวก
สีบอลเงิน
ด้วยนะครับถอดหมวกด้วย
จับไว้นะครับจับไว้
อ๋อเขาว่าบอลเงิน ครับผมครับ ของเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยประจิมครับผมที่เอามาสนับสนุน นู่นที่เข้าเราพอตของใครพี่ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ใส่เสื้อเป็นสีเสื้อของผู้ภัยแบบมีหรือนาดูเนี่ยแหละครับเสื้อสีส้มครับแล้วก็ของกระสุน
ขออนุญาตนะครับ มีกี่ภาษาบ้างครับ
ด้านหลังกรุณานะครับถ่ายรูปกรุณานั่งลงนะครับ
อาจารย์อย่าเพิ่งถ่ายตอนนี้อย่าเพิ่งถ่ายนะ
ขอความอย่ายืนนะครับ
ถ่ายรูปข้างหลัง
ไม่ต้องเถอะครับ
ทุกท่านนะครับ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้แต่กรุณาอย่ายืน
นั่งครับนั่งบันทึกภาพนะครับถ่ายได้ครับ
นั่งลงครับ นั่งลงนะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลง ถ่ายรูปได้ครับแต่ว่าให้นั่งนะครับนั่งเด้ออย่าแรงกลับมาครับอย่าแรงกลับมา ไม่ต้องเบียดกลับมาครับเดี๋ยวลงตากระลุกแรงต่อครับ ถ่ายรูปได้แต่ว่าให้นั่งนะครับ
ข้างหลังไม่ต้องกราบนะครับ
ไม่ต้องกราบพอแล้วครับ
ไม่ถ่ายนะครับ
ยกอธิษฐานแล้วครับ
ยกขาเดี๋ยวท่านก็ทำหลวงตายางต่อเลยยกรอนะครับยกรอเลยครับ ยกไปขวานะครับหลวงตายางต่อนะครับผมยกรอเลยครับ นั่งถ่ายรูป
พอครับ
ได้นะครับ พี่น้องสามารถบันทึกภาพได้
ไม่ต้องเลย
ครับผมบันทึกภาพได้เลยครับแต่ว่านางไทยเนาะ ที่เหลือยกนะครับยกอธิษฐานนะครับหลวงตาแลนเลยครับ
เอาขอทางให้พระคุณเจ้าออกด้วยนะครับ ข้างหลังอ่ะ
อันนี้เขายกขาแล้วครับอธิษฐานรอเลย
อันไหนยังไม่ได้เคาะค่อยๆขยับเข้ามานะครับเคาะแล้วถอยออกนะครับ
ขยับเข้ามาคนที่ขอแล้วแล้วไปขยับเข้ามาครับ
นี่ของใครครับจับด้วยนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
นะครับหลวงตายางไว้นะครับ
ยกขึ้นอย่าหมอบจากต้นครับ ตรง
จับน้ำเลยครับน้ำใครครับจับ
ขออนุญาตให้นั่งลงนะครับ
ยกขึ้นครับ
ยกพร้อมเลยนะครับยกเลย
ต้นถวายนะครับ ครูบาอาจารย์ประเคนกันใหญ่เนอะ
เดี๋ยวครับรถ ที่นำขบวนหลวงตานะครับ
นั่งตรงๆอย่าหมอบสิครับ แตะ
ได้แล้วก็แปดรถอภัยอโศกนะครับรถไฟอโศกของวัดเจ็ดด้วยครับขยับขึ้นมาระยะห่างจากหลวงตานะครับระยะห่างจากหลวงตา300 เมตรถึง200 เมตรนะครับ200 เมตรถึง300 เมตรเท่านั้นนะครับอย่าต่ำกว่านั้นนะครับเพื่อสุขภาพของหลวงตาและคนมลพิษ
ขออนุญาตรถพยาบาลนำหลังรถน้ำได้ไหมเพราะว่า
นะครับ ขอว่าเจ็ดด้วยนะครับ
น้ำมันจะได้ดันขึ้นมาคนเก็บน้ำมันจะได้ง่ายขึ้น
ต่อไปบ้าน419
รถพยาบาลไปต่อท้ายเลยก็ได้ครับ ไม่ครับรถที่ต่อท้ายรถตู้คันนี้ขอเป็นรถน้ำเลยรถพยาบาลต่อท้ายอีกคันหนึ่ง ผ้าออกครับคุณยาย
รอพยาบาลอโศก419โรงพยาบาลอโศก419
ลูกพี่ครับ พี่ฝากพี่ประสานรถโรงพยาบาลสารคามอ่ะให้ต่อท้ายเลยครับ เนี่ยต่อท้ายรถน้ำเลยครับ ให้เขาต่อท้ายเลย
ครับขยับข้างในนะครับข้างในนะครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ท่านมองเห็นนะครับ ช้านะครับ
ติดตาม02ติดตาม01
สองค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ให้ด้วย ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่นำน้ำมาถวายแล้วช่วยยกส่งขึ้นรถบรรทุก6ล้อหรือรถปิกอัพด้านหลังให้ด้วยนะครับ
28ค่ะ
เนื่องจากกำลังอาสายกน้ำกันไม่ทันแล้วนะครับ
ครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำที่เหลือยกขึ้น6ล้อหรือว่ารถกระบะด้านหลังได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ทีมงานสองอาสาไม่พอนะคะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะที่เหลือยกขึ้น6ล้อหรือว่ารถกระบะข้างหลังก็ได้นะคะ
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำที่เหลือแกะ น้ำที่เหลือยกขึ้น6ล้อหรือรถกระบะข้างหลังได้เลยนะจ๊ะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะยกน้ำขึ้นถวายเลย
สองข้อความครับสองข้อความ61ครับ61ครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับยกเลยครับ ถวายครับไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลยครับ
เรื่อง
แต่น้ำมันเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลย
การ บอกแบบเรื่องน้ำนะครับผม ประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับ ติดตาม01ครับ
สองข้อความครับ
ที่เหลือช่วยยกขึ้นของรถด้านหลังให้ด้วยนะคะ
61ครับ61ครับ ถวายนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
หัวหน้าตั้มช่วยหน่อย
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยที่เหลือวางไว้ เดี๋ยวช่วยยกขึ้นของรอด้วยนะคะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลย น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะฮะเนื่องจากกำลังอาสาไม่เพียงพอ จะช่วยยกน้ำยกของก่อนนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ